สวัสดีครับ นักศึกษาแพทย์ Thanakorn Kaewwanich นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการขูดมดลูกแบบแยกส่วนนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ อธิบายผู้ป่วยเรียบร้อยก็ให้ผู้ป่วยไปปัสสาวะให้เรียบร้อย
สวัสดีครับนักศึกษาแพทย์คนนะครับ
หลังจากนั้นกลับมาตรวจ
วันนี้ก็ เอ่อแสดงการขูดมดลูกแบบ
ทำการตรวจพี วี นะครับ เพื่อ ดู position ของเออตัวมดลูกนะครับ
แยกส่วนนะครับผม แล้วก็เอ่อแยกส่วนก็ส่วนก่อนนะครับว่าเราจะใช้เอ่อซี
ก็สำหรับคนนี้ก็จะได้เป็นแบบ anteversion นะครับ
ไอ ซี ก่อนแล้วก็
ก็หลังจากนั้นก็ให้ผู้ป่วยขึ้นนอนในท่า lithotomy
พีวี ดูก่อนว่าใส่มดลูกนานเท่าไหร่ว่าจะเป็นท่าอะไร
ทำการ paint และปูผ้าให้เรียบร้อยนะครับ
ก็ จากนั้นก็ paint แล้วก็ปูผ้าครับ อันนี้ผู้ป่วยใส่
จากนั้นก็จะเริ่มทำการขูดมดลูกนะครับ
ก็ เอ่อเริ่มโดยการใส่
เริ่มต้นนะครับก็คือใส่ตัว
speculum นะ
speculum นะครับ ที่ขนาดเหมาะสมกับของผู้ป่วยนะ ใส่จนเห็น cervix ครบวงนะครับ จากนั้นก็ล็อก
แล้วก็ล็อก speculum
จากนั้นใช้ตัว Allis forceps นะครับ หนีบบริเวณ anterior lip ของ
แล้วก็ใช้
ตัว cervix นะครับ
formalin forceps นะครับเอ่อเอาสำลี
จากนั้นจะทำการฉีดยาชานะครับ
ซับมาเช็ด cervix ก่อน
ก็ใช้เข็ม paracervical nerve block นะครับ ใช้ยาชา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Xylocaine without adrenaline นะครับ ก็ฉีดบริเวณสี่
แล้วก็ใช้ Allis จับเอ่อ
และแปดนาฬิกานะครับ
cervix ที่ สิบสองนาฬิกา
อ๋อ เราลืม paint นี่นะ
ได้
ถ่ายไปเลยเหรอ
แล้วก็ทำ
ไม่ เราต้อง paint ก่อน
cervical nerve block ครับผม ที่เอ่อสี่กับแปดนาฬิกาครับผม โดยฉีด
เข้ามาไม่ได้เหรอ
สิบมิลลิลิตรครับผม
ได้
เราแบ็กว่าไม่มี vaginal vessel แล้วก็ฉีด
จากนั้นใช้ sponge เอ่อ
ห้ามิลลิลิตร
ใช้สำลีชุบ Savlon นะครับ เช็ดบริเวณ cervix และ vaginal wall นะครับ ก็ทิ้งไปเช็ดซ้ำอีกหนึ่งรอบ
เดี๋ยวเราก็
นั้นทำการ
เก็บตัวอย่างตรง
ฉีดยาชา
endocervix ก่อนนะครับผม โดย
บริเวณ แปด นาฬิกานะครับ
ขูดไปประมาณสามถึง
ก็ draw back แล้วก็ฉีดนะครับ
สามเซนครับผม
ประมาณ สิบมิลลิลิตร
ด้าน endocervix
จากนั้นก็บริเวณ สี่ นาฬิกานะครับ draw back แล้วก็ฉีด สิบ มิลลิลิตร นะครับ
แล้วก็เอาตัวอย่างใส่
เรียบร้อยก็ รอให้ยาชาออกฤทธิ์สักครู่นะครับจากนั้นก็จะเริ่มทำการขูดมดลูกนะครับ
กอซนะครับผมแล้วก็ส่ง ต่อมาก็ใช้ uterine sound ครับผม
ก็ใช้ curette นะครับ อันนี้ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์ศูนย์นะครับ ขูด บริเวณ endocervix นะครับ ขูดให้
แล้วก็เทียบขนาด uterine sound กับตัว curette ครับผมว่ากดใส่ได้เท่าไหร่
จับแบบปากกา นะครับ แล้วก็ขูดแบบรอบวงนะ ขูดแบบนุ่มนวล จากนั้นก็เมื่อได้ชิ้นเนื้อออกมาแล้วก็ใส่
แล้วก็ใช้ curette เอ่อ
แช่ในฟอร์มาลีนนะครับ ส่ง patho
เก็บตัวอย่าง endometrium
จากนั้นทำการ วัดขนาดมดลูกนะครับโดยใช้ uterine sound ใส่เข้าไปช้าๆนะครับจน
เอชว่าสาวครับผมตรง กลาง จนรู้สึกว่ามันสอดกัน ว่ามี uterine sign
ใส่เข้าไปช้าๆจนรู้สึกว่าชนกับตัว fundus นะครับ
แล้วปวดบอกว่ารู้สึกว่าปวดท้องครับแล้วก็ทำ fundal stroke ครับ
ก็ได้ จะมีคราบเลือดติดนะครับ
สองข้าง
อันนี้ก็ประมาณ แปด เซนนะ
เก็บตัวอย่างครับผม
ก็เอาไปเทียบกับตัว
แล้วก็ เอ่อ
curette นะครับ
ส่งใส่ก๊อซส่ง ลงครับ
เทียบกับตัว curette แล้วจากนั้นเราก็จะทำการใส่ curette เข้าไป
แล้วก็เอ่อ off ตัว
ในตัว uterus นะครับ
อะครับผม แล้วก็เช็ค bleeding ครับ
ใส่เข้าไปจนถึงจุดที่วัดไว้ จากนั้นก็เริ่มทำการขูดนะครับ
ถ้า
ขูดให้ครบทุกวอนะครับ
ไม่มี bleeding แล้วเราก็เอ่อ
ขูดอย่างนุ่มนวล
ถ้ามี bleeding ก็ stop bleed ไปครับผม
จนครบสามร้อยหกสิบองศานะครับ
แล้วถ้าเรียบร้อยแล้วก็
หลังจากนั้นก็ทำการ fundal stroke นะครับ
ปล่อย speculum นะครับ
ขูดบริเวณ fundus จากนั้นได้ชิ้นเนื้อออกมานะครับก็ส่ง
ปล่อย
เอ่อแช่ในฟอร์มาลีนเช่นกันนะครับ แล้วก็ส่ง patho
แล้วก็แนะนำลง
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยวิธีการขูดมดลูกแบบแยกส่วน